พี่น้อยเอาไปเอามาแล้วก็ว่าขายบ่ได้แล้วก็มาไล่เงินกีบให้ร้อยละห้าสิบก็ไปจ่ายนี่ว่าขายบ่ได้
พ่อครัว จะเอ๋
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าสบายดียามแลง ออกมาหน้าพี่น้องสไลด์ก็ออกมามื้อนี้ บ่อยากอยู่บ้านผู้เดียว
ไก่ไม่เท่าเซ็ตพี่น้อง ไก่พอเฒ่าตาย
พ่อน้องเหมย
ชวนกินไก่อบอบปิด
เออ
อบ
ส่วนบ่เอาไก่อบกะปิดพี่น้อง
ก็เลยแบบเป็นพ่อครัว
อันนี้ไก่ผู้ มันบ่ทันได้เฒ่าใดแต่ว่าไก่มันใหญ่ไว
ไก่ผูมันใหญ่
พอน้องเมยพอน้องเหมยน่ะปั่นกะแลมพี่น้องมื้ออื่นมีออเดอร์ส่งให้ลูกค้า พอแล้วเฮ้ย
อืมเอาไป
สิอบบ่
เนี่ย
อบกะปิดสุกง่ายอยู่บ่เด้
ชุบชุบ เนี่ย
สุกๆ
หยาบนี่แหละแห่งอบค่ะ
ได้กะปิดมาแต่สวรรค์คักเลยนี่
แม่น พอดีได้กับปิดมา
กะปิดปลาแดก เผา เผาให้มันเหลืองแล้วจั่ง
ลบ จะเอาไปคั่วพี่น้อง
อืม อื้ออับ
เกือบแล้วก็สิมาตั้ง
ใช้ขวดเบียร์บ่
แม่น
มันสิบ่ระเบิดบ่
เอาน้ำใส่น้ำดิ ดูใส่น้ำ
เบียร์มื้อนั้นซุมเจ้ากินเบิดบ่
หึ
เบิดบ่เบียร์มื้อ
พอเฒ่ากินเบิดมั้ง
เออ
เหลือสี่ห้าขวดเรากินเบิดแล้วจ้ะ ไปกินน้อยเดียวนะ
กินข้าวเดึกพู้นแหละแต่ละเทื่อนะพี่น้อง อยู่นานะ มันค่ำไวเดะยามนี้คือมันดึก เนาะ เอือบใส่หัวฉิงไคใส่นั่นแล้วก็มาใส่อันนี้ เพราะว่านานสุกแล้วเฮ้ย มันบ่เป็นไก่แม่
สุกไว้อยู่
ผักขึ้นช่ายพี่น้อง เบิ่งแหน่ อีแม่ลกเกือบเบิดสวนเนาะ <laughs> มัดละห้าบาทพี่น้องแม่น้องเมยสิมาขายตลาด
โดย
ตลาดนัดวันอาทิตย์มื้ออื่นนี่พี่น้องมื้อนี้มัดละห้าบาท
สบายดีพี่น้อง เมื่อมาขายมาขายตลาด
กับบักถั่วบักเล่น
เพอบ้านเฮาขายแพงกับมันบ่ค่อยได้ขายพี่น้อง
บักถั่วนะก็ได้หลายเติบกำละสิบบาท
กลับมาสิว่า
อันนี้นะผักขึ้นฉ่าย มัดละห้าบาทพี่น้องได้สามสิบมัดเบิ่งในห้าบาทนะ ซื้อเมื่อแล้วก็ปลูกได้พร้อม
แม่นพอลูก
มัดบักใหญ่หนึ่งเนาะ มื้ออื่นตลาดวันอาทิตย์
ปากช่องมันบ่ได้ได้แต่ปากช่องแพง
แพงเด้อผักอันนี้นะ แต่บ้านเฮาน่ะสิขายแพงก็บ่ได้พี่น้องต้องขายถูก
บ้านนอก ขายถือ
บ้านนอกกำละห้าบาท ขนาดขายส่ำนี้เขาก็ยังต่อเลยนะบ้านเฮานะ
แม่น ต่อ เหลือต่อสามกับสิบซื้อ
มื้ออื่น มาขายกับ อีแม่อีแม่น่ะเพิ่นได้มันพี่น้อง เพาะกันอยู่ตลาดนัดบ้านยายรุ่นพี่น้อง สะออนเด้เนาะผักขึ้นสายนี่พี่น้องใส่ยำใส่หนึ่งลูกชิ้น สามสิบมัด ผักกันสาย
แช่น้ำเยอะ
สิดเอา บ่ได้เอาหากออก
สิบ่เหี่ยวบ่
เหี่ยวอยู่บ่
จักบ่เคย
มื้ออื่นก็เอาน้ำใส่ขวด ได้สามสิบมัดพี่น้องพากันเฮ็ดกับแม่น้องเมยนะ อันเดี๋ยวสิมาใส่ถุง
เขามีงานเขาซื้ออยู่บ่
มักเล่น
มื้ออื่นสิผากแล้วเฮ็ดเต็งก็หมดเลยคือสิบ่เชื่อ ตัวก็ฮอดสามมัดแล้วบ่ แม่มากระโพดคือบ่แก่แล้วเฮ็ดเป็นทงเอา
เฮ็ดถุงละสิบบาท เออเอาขึ้นมาอยู่ในนู้น
เขาแก่แล้วก็เฮ็ดเป็นทงเขาจังเห็นหั่นนะ
มันสิบ่แข็งบ่มื้ออื่นเช้า
บ่สิทัดสิใช้บ่แข็ง
สิบบาทพอบ่ซ้ำนี่นะ
เด็กก็เฮ็ดทงละสิบแล้วเอาหลายกว่าหั่นจังหาเองบ่เพื่อนเนาะเนาะ
ปลายหนึ่งเนาะพี่น้อง
นี่ถ้าเองเต็มทงน้อยแยะและทงอันนี้แหละ ทางการมันก็เครือน้อยแน่มันก็เครือใหญ่บ่หลาย
ไผก็มีแต่เป็นหวัดเป็นไข้
ได้ขายดีเลยโว้ยหาบุญเฮ็ดตึงมื้ออื่นคือสิบ่ได้ไปซอยงานเขาดอก
พอละแม่น้องเมยไปปั่นกระแลมพี่น้อง ฝากอุดหนุนแม่น้องเมยเด้อพี่น้องมื้ออื่นกับแม่รวย แม่เพิ่นได้มันอยู่บ้านพู
บวชมันเก็บหรือบ่นี่ เฮ็ดบางเหี่ยวโคโลอยู่นี่
ยัง ข้าวโพด มันหมากน้อยเนาะเอากะสิแกะใส่ถุงเลยพี่น้อง
เออเขาจะเห็นเอาก็เฮ็ดทงละเช้าเอา
ไม่ใส่เลย อ้าวถุงยางขอยไปใช้บ่
มาบวชบางเหี่ยวมันก็ปิดให้มันเหี่ยวเหี่ยว
พี่น้องไปถิ่มถุงยางในไซอีกแล้ว
มาลักเทื่อมันบ่ได้เมื่อเด้ แยกไว้ให้มันเลยเด้อค่ะมันแห้งก็ปล่อยบางค่ำเนี่ยมาซื้ออันนั้นน่ะ สบายดีพี่น้อง
ฝากอุดหนุนด้วยจ้าพี่น้อง
อันนี้ก็สิฝากแม่น้องเมยกันมันน้อยเฮ็ดเพิ่นเบิดเลยเฮ้ยเรือแต่มันคือคือ
ถุงละสิบบาทยายมันหลายโพดบ่
ตะกี้ว่าเฮ็ด พอแล้ว จักแหละเฮ้ย
ง่ายเลยเนาะ
การผูกหมังหน่อยก็เต็มทุ่งโฮไปแล้วกันนะ
หมากน้อยเนาะ
เอาจังหวะไง ดิบป่นชุกแน่กูอยากชุกอยากดิบ มาตัวก็ได้ก็สองคำสองคำ
ถุงละสิบบาทพี่น้อง ผักพื้นสายนี่มาละห้าบาทนี่ ใครจะเมาก็เมานะจ๊ะนี่
ตามจะกิน นี่ถ้าเฮาแก่เฮาเฮ็ดเป็นธงอันนี้นี่เขาจังอันนั้น
มาละสิบบาทมักทั่วนี่ ใส่ผ้าไว้ละบอก
ธงขายโลด
อันนี้นะข้าวโพดย้ายมาพี่น้อง
สิใส่กระสอบอีกบ่นะ เออใส่กะ
เอาเมื่อขายให้ยายมานี่นะ
มาบัวไปปิดไหมยังจังหมากเดียวเหี่ยวอยู่ฮะ
ยังบ่ทันได้ไปปิดได้ผลแล้วเวียกจะไปปิดหมองบวบนะ
มือเจ้าที่ไปดึงมาทั่วจะมันเหี่ยวมันอยู่หันแหละ
ข้าวโพดข้าวโพดม่วงไอ้เบิร์ดเบิร์ดเท่านี้บอก
เรียบร้อยจ้าต้นก็บ่มีแล้ว
นั่นพี่น้อง
มันจะขบกูเป็นหวัดเป็นไข่เนาะ
เอาเมียนใส่มาข้าวโพดเลย อู้หาบุญ
นักบุญพี่น้องเอ
เอาเอาเงินที่ไป้เพี้ยนเอาสิบบาทนี่นะเอา
ย
ข้าวโพดอันนี้นะพี่น้อง
เงินนะโอ้ห่วยยืมบางนึงเลยได้ทอนยายอันนั้นนะ
มันหน่วยน้อยแต่กระจิงแต่มันงามอยู่พักมันนะ
เออ เดี๋ยวเขาแกไปทงนี่เขาก็ซื้อดีคือกันมาต้ม
เพราะว่า ผักซาบะเนาะ
อืม นั่นถึงสิน้อยแต่มันงามเด้อ คันเอาลองปกแป้งนะคันเขาไปขายเป็นพักนะเขาบ่เห็นแล้วเขาบ่อยากซื้อเขาอยากบ่มีไหน
อืม
เออคันเขาเห็นนั่นนี่น้อยก็น้อยงาม
ว่าเขาไม่น่าพูดลงเซเว่นนะเนาะ
เฮ้ยจ้าเผาเครื่องเลยเด้อแป๊บนึง โคตรจะทงก่อน
เล่นนี่ก็สิบบาทพี่น้อง ตลาดเช้าวันอาทิตย์
เดี๋ยวเมื่อตลาดบ่นี่
จ้าจ้า
ส่วนหมักโมนะเบิร์ดไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เบิดจ้า
อีชิลงหมักข้าวโพดบอบันยาย
ว่าสัตว์แหละจะสิได้ลงบ่ลงยาก
ลง
มันสิได้ลงคือบ่ละ ตามเมืองสถานการณ์นี่แหละจ้า
ลงนอกก็ลงแถวในเห็นได้เสียงลงนอก บ่อยากออกนอกก็แถวใน
เนาะแถวใน
เออได้ลงอยู่ในอย่างนั้นอันนั้นที่ลงให้แต่เนี่ยอันในเดินเนี่ยก็รวยแล้ว
จักให้บักทุรินคือว่าเฮ้อบักทุรินเลยอยากไทยแน่ปลูกมะข้าวโพด
โอ้อีเมลนะสิปลูกยังอีกแล้ว
ไปปลูกมะข้าวโพดปลาเมีย
โอ้ยหมู่เราบ่เห็นตัวเรือเขาเพิ่นน่ะไปโจกกัน
เพิ่นนะยากก็ยังอยากเก็บอยู่
มะข้าวโพดข้าวเหนียวนะหั่นนะฮะได้ใส่ก็บ่เห็นตัวข้าวโพดหวานนะบ่ได้แท้เพิ่นว่าไปไว้อยู่ติบเขา
<laughs>
ยังบอกหลายๆตะกี้ว่าบ่อยากโจก
อย่ารุ่นโลอันก้นไรแสบผลิตนะ
ยังบ่แก้ให้จากเบิ่งแล้ว โอ้เพิ่นก็อยากเอาไปป่นหมู่เนาะเอ้า
ผลิตแห้งสิขายง่ายบ่มี
โอ้ยมีแต่ผู้อยากได้เฮ็ดแนวผู้ชวดอยู่เห็นกูปลูกเลย
เป็นแนวกระสือเอาเฮ้ย
เออก็ชื่อเอาหั่นแหละ
เอาสี่พักเด้อ ประมาณนั้นน้อย
ข้าวโพดแหละนะสี่พักพี่น้อง
เออตื้มไปมันพักน้อย
ง่ายกระซาม แต่คนเป็นหวัดเป็นไข้
ๆโอ้ยทางกับใครแน่เด้อทางกะกะ
โอ้ยคำบ่ได้กินยาในวันเมื่อคืนนี่ตายโคโลลูกก็บ่ได้อีก ซื้อยา
อ๋อเป็นกันนอนคนละเจ๊เฮาก็ญาติเนาะ
หาหกซื้อ
ที่ทางนี่เป็นเวรอีกแล้วว่ะ
เออ
สิบ่ได้เศร้าอะไรพี่น้องเอ้ย บอสมาจอบผมเที่ยงนี่ ไม่ใช่ดังงามนั่นว่าซั่น เอาออกค่ะดิว่ะ
นี่คือแบบแบบบ่ได้ออกแต่ลอย
เออคือยังบ่มันบ่ทันแบบนั้นลูก
มันทันอยู่
บ่ทันแวบดอก
หันก็ไปออกว่าเดี๋ยวมันบ่ทันดีๆเนาะ
งามดีเลยยังอยากงามอีกอยู่ กูว่ามันพอดีงามเลยยังอยากไปอยากงามอีกอยู่
ตายละเลยแหละเจ็บ
ทรมานเจ้าของ
โยมบาเพื่อนดีเนาะเอาออกแล้วเพิ่นเอาเขาอยู่
ห่วยอดๆอยากๆตื่มเข้าไปขาดธาตุอาหาร
เอาเอาเอา
หมูกินยังก็บ่ได้กินน้ำหมู นางอันนั้นเนี่ยจะไปใส่แก้วนางอันนั้น
เออนั่ง
นางเต็งนะ
นั่งเตะยังไม่ใช่เสีย
จะบริหาร
เออเฮ็ดหยังก็เบิ่งได้เฮ้ยว่ะ โชว์ย้อนได้ว่ะ
<laughs>
ใส่เขียวกันหยอดข้าวต้มอยู่แล้วสวีก็ได้
เออ บัดเบิดฤทธิ์ยามึนเขาตัวเขาดึงนะก็เบิ่งกว่า
เอาเลย
เอาที่สบายใจไทยมัน
อยากเห็นขาไก่ก็บ่ได้เห็นนี่แหละ เออถ้าได้มาบ่นางเอกคนน่ะ
ยัง เดี๋ยวหาอยู่จ้ายังไม่เห็นจ้า
ตายตายยังจะเบิดจะเบิด ในบุญปีหยังซะ
แล้วจะปียังมาจากน้ำลาว
อืมหมอยมันดึงเอาเอง
สิบบาทได้นี่พี่น้องสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จ้าคนนี้เลินเอ้ย
ตื้ออีกแล้วเห็นว่าแล้ว
เขาไปขายให้เขาไล่เอาค่าทงอย่างได้เจ้าบ่มีทงอย่างเนี่ย
ไอ้เกย
ให้บอกขับรถกระบอกเป็ดย้ายมาแล้วพี่น้องมึงได้เข้าไปขายให้นี่นะ
<laughs> มึงแล้ว
อ้าวเขาสั่งมือนะเฮ้ยเขาสั่งเลย
ไปขายบ่ได้บ่
เออ
เต่งมาจ้างเต่งนะแม่สี่สิบบาทเต่งสิไปส่งให้
เออมึงไปกินสั่งนะ
บ่ยอมเว้ยบ่บ่ยอมเสียโทรเอาลูกสาวอยู่นั้นน้องพือมา
<laughs> เออเขาอีกกลุ่มสั่งสองร้อย
เออกุ้งสั่งนั่นแหละ จ้างเต่งแม่สี่สิบบาทเต่งสิเมื่อส่งวะ
เพิ่นก็บ่ยังยอมเสียอีกนะ
บ่ยอมอีกแล้ว
เว้านะแม่ก็สิอวยมาหาแม่
เฮ้ยตัวนี้เวลาใช้ทงตกกับงุ้มลงเด้ออันนี้มันนะ
เว้าน้ำป้า
งุ้มอันนี้ลงแล้วเต็งกะ
ทอดทอดทอด
ข้าวโพดมันก็บ่ได้แก่เนาะ บ่ได้แก่เลยพี่น้อง ตรงนี้นะ
พอดีแซ่บเลย
น้อยน้อยจังซี่นะ
ผ่าไปยักตัดมาชูไม่แทะแฮมตื้ออีกหน่อยกันนั่นแหละ
จบเนาะ บะมันเบิดแหละอยากเลยตอนมันมีนะบ่ได้กินเลยนะ
บอกกันแม่
เอามือไปใช้
เล่นเกมอยู่ อ่ะเราวันคุยกับน้องเมย์อยู่เมื่อกี้นี่
<laughs>
น่ะ
พักหน่อยแต่ที่งามอะ
เดี๋ยว สิไปขายใช่ไหม
โอ้ยป่นป่นกันโลด
ใส่กัน
เอามันบริมีไดนี่บริมีจากอันจุดนี้นะว่างหมด เนี่ยของเยเพ
แก มันเห็นโตนี่ใช่อันนี้เออ
มันคือเป็นอันนั้น เออปนกันยาย
เนาะปนกับอันนั้นเนาะ
เออ มันคือเป็นอันนั้น เอาพักใหญ่นะกับแกที่จะลุ้น จะลุ้น
หมวยเม็ดป่นไปก็พักอันนั้นที่ให้มันนุ่มเลยนะ
ไปช่วยพญาช้ากันแป๊บนึง ไปช่วยพญาช้ากันแป๊บนึง
จะได้มันงามก็บอก
อยู่ได้มันก็งามอยู่ได้
เออ
เอากับอันตัวน้อยทะเลาะแลน
ว่าน้ำปลาไปได้บางครั้งเมย
บอกป้า อบไก่บอกป้าเลย ไอ้อ่อยกำลังอบไก่
อบไก่มาทันแล้ว
พอน้องเมย์เนี่ยปั่นกระแลมพี่น้องเลิกดื่นละ
กันญาติไก่กันตายกันเจ็บเบิด
บ่ค่ะเอาลูก
ชีไปถาโพสลงเพจให้พ่อน้องเมย์พี่น้อง หาเพจส่งนะจ๊ะ ใช่ ห่อนมันนี่นะ
บัดกินหลายแล้วก็บัดใส่ทงละงมมันไว้ งามเด้อเห็นว่าแกนั่นนี่กะ
งามเลย
เออข้าวโพด
ถ้าน่าใส่เป็นทองเขาบอกอยากซื้อเนาะมันพักเนาะ
เออเขาบ่เห็นเขายันบ่มีในเขาบ่ชื่อได้เขาหลอกเขาแหละอยู่
นะมันงามสื่อเลย
เออ งามและคันโซโต เขาสิว่าบัดนั้นนี่เพิ่นเอามาขายบัดงามๆน่ะบ่เห็น
บ่ฮอดซ้ำบ่
เออโพสต์ลงไปสองมื้อเซ็ตสูตร
พักใหญ่ๆนะ ขายง่ายเนาะแป๊บเดียวมันสุกตอนหยังคนเอา แจกไปซิ
ไอ้ป้าระวังเราร้ายได้ของเรานะ กำลังเรากำลังสิแก้
รุ่นเดียวกับห้องเมทัลเซิร์นมาจ้ะ
บ่แม่นนะธรรมดาเชิญยังลำลังอีก
หนังอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย
เออ อยู่แต่หมองเก่าเป็นเปียเป็นร่อย
งาม
อื้อ เนี่ยสาเหตุแต่เขาไปซื้อซื้อเมื่อแล้วบ่เห็นใน ซื้อเป็นเงินเป็นทองก็จะกินแต่ว่า เห็นบ่เขาซื้อมาแล้วมันบูดมันเน่าที่ได้ของ
เบิ่งลองเบิ่งก่อนพี่น้องซาวบาทใช้จักอัน
จักใส่ไปแล้วแหละ
ทงละซาวบาทได้นี่ สองสี่ห้า
จักแล้วแม่บ่ฮู้
มีมี
มีถามเบอร์ร้อยนี่
มีเบิร์ดพิซซ่าก็มี
นานเออร้อยว่ามี
เจ็ด
อีกแล้ว อ้างแม่พี่แม่เป็นกันไป
ถ้าใส่บ่งามบ่จ้ะ
อ้างมันก็เนี่ยก็เห็ดมันก็ลงมันก็เล่งให้มันหลายโลด
ตาบักหลายหนึ่งสามบาท
เออนั่นแหละกำประทานในโต๊ะมันยังกระล่องกระแล่งนะ
มีจ้า มีทำบอกป้านะพี่มี ปลาแซลมอนก็มี
ต้องกันเห็นเขากิน
กุ้งล็อบสเตอร์ก็มี
เห็นเขากินเลยแต่ขี้เดียดกันปลาแซลมอน กินดิบลวกลวก
เออบอกคุยไปปิดกล้องให้เอื้อก่อนไป สวัสดีจ้าพี่ซัน
ก่อนน้ำมันนะ
ปอกข้อบอกเฮงเลยซื้อไว้หนู เพิ่นเห็นกูซื้อใส่แล้วมันน้อย เอามาใส่อีบีดำหรือบักจ้อยเออบอกบักข้าวเหนียวทองคำ โอ้
เออมันบ่งกินเนาะ
สวย เออบ่เห็ดมัน
มองไปมานี่นะ ก็อีแม่มันก็ถี่ค่ะแท้ บทอันนี้
ทางกันก็บ่ค่อยมีตัวห่างไหน ขี้ลายก็ได้
หมดขั้นกับเต็มอยู่มันกินเต็มไปตุ่ม
อีแม่เราพักใหญ่คือว่าของเราบ่หลาย
เออ
เอาทงมาโปะไว้อยู่ในอัน
ทำสิกิงัวนะ
อีนะคะทางมันหยัดอันนี้นะก็น้อยกะอันน้อยเขาจะสิลงล่อแดงมีหัวมันอยู่ในหัน
เออ
กระสอบ ถุงละสามบาทสามบาท
เด้กระทังน้อย
วันหยังนะ
กระทังน้ำเพิ่นเตียงนั่น
นี่
วันนี้วันหยังอ๋อ
ตรงงามแน่ก็เอา
วันเสาร์มื้อวันอาทิตย์
คือไวแท้
แล้วว่ามาขายตลาดมื้ออื่น
มันไวแท้
ก็สิมื้อนี่
อันนี้ก็มันว่าง
เต็มซาเล้งแล้วนี่นะ
มันจะสิล้น
ได้หนังซาเล้ง
แกอย่าคิดว่าสิได้แต่มีอันนั้นอยู่บ่
เนี่ย
กูนั่งนั่งนะ
นั่งอันน้ำไฟได้สอนกัน
จอดได้อยู่บ่
ชอบ ขี่ข้อกัน
อันนี้บ่แก่บ่
จากแล้วอีลอยแก่เบิ่งแล้วมันงามแล้วงุบฮุบเขาอีก
โอ้ กำลังสอยเลย
มันงามเลย
สอยก็ใช่แล้ว
ยัง
เออจะแก่ก็แก่
โอ้โห
เขาเห็นนั่นนี่ถึงที่เขาหลอกเขาแหลเขาก็เป็นแต่ซื้อมันงาม
เนาะ
เออคันเฮาบ่แก่เขาก็บ่ค่าซื้อเกิดกับเฮาได้ซื้อยันบ่มีใน ถึงมาหลอกป่องแป้ง
ไปใส่เบิดแล้วว่าถุง
ว่าง
ไม่ใช่เลย
เอาอยู่บ่เฮ้ยอันนี้ก็ได้
คุณ
นี่เนี่ยนี่
เอาไปเอาเขาอันนั้น
ทำอยู่กลางสิ
เออ
สับขาหลอกคือว่า โอ้ยยังเห็ดบาดนี่คือกระดอกกระเดี่ย หมูได้เห็ดนี่ นี่คันนั้นนี่นะแก้โพดแล้วมันก็บ่แซ่บนี่มันเช่าหวาน
เนาะ
มันก็โพดนั่น
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบาท ไม่ใช่เสือถุงอันนั้นมันนี่
นี่ทงหกคูณสิบสี่นี่สิได้แค่ไหน
บ่
นั่นทงหกคูณสิบสี่นั่น
กระทงหัวเคลื่อนน่ะอย่าไปใส่ได้ลอยมันกระดอดอยู่
นี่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 
มันแหย่ขี่กัน
นี่ทงใหญ่อะ
อือ
มันหมัดบ่ได้
เออ
แน่นค่ะ เบิร์ดแล้วบัดนี้ของนี้ของยายมา ยายมากับเบิร์ดเลยเนาะ
เอา อันนี้ก็งุ้มเขาห้าโมงมันเอาหมูมาตัดออก
เออคุณลุงขายนะเบิร์ดเลย
ยังแต่โตโตกำลังสิเป็นขายก็จักร้อยจักร้อย
เราได้ขายอยู่
จักบาท
รับละร้อยแหละ บอกคันเราบ่ไปฉีดยามันบ่ได้ตายเบิดป่านนี้คันเราขาเอาโตบ่งเอา
เออเราบ่ได้
อันมันลวกยอดมันลวก
บ่ฉีดก็เราชมยาแห้ง ผมได้เชื่อเราเราเชื่อกับฉีดคือกันของเรามันยังตายบ่แต่ว่ามันก็โหดต้นมันโหดเราบ่ได้ตายได้ เราบ่ได้เราบ่ต้องชมแห้งสิแก๊ดแก๊ดสิหน่อยมันก็หยอดมันบ่ตายเรา มันก็โหดหางนอนน้ำตายได้เราของกันน่ะเราของเราได้งามโอดโอดบ่ได้มีใบสอยใบเฉย
เราปลูกใหม่บ่ลงไทย
อืม
มันตายเราปลูกน้ำอีกวัน
ตัวพร้อมกับทางปูนะเราปลูกไม้อันจักราคาจักร้อย
ของเราก็กำลังเคี้ยวยาวๆขึ้นเนาะ
อืม
มันร้อยสองร้อยเดี๋ยวเราเบิดทัว
อืมพร้อมหาร้อยก็
คนเราได้
ขายไหมเห็นไหมพอดีทั้งหมู่กับเบิร์ดกันเราปลูกไม้ บ่พอขายดอกโคตรลงมือเดียวหั่นแหละเมิด
เขาหูให้มาซื้อแล้วมันยังนอน ยาย
เนี่ยเราชมกันแล้วนี่
เฮ้ย
อืม
ใช่ชมกัน
แต่บ้าแล้วไม่ได้ยินบ่เจ้า
กินยัง
เขาย้ายไปนะแม่
กินนะแม่
จ้อยไปนะไปกินปิ้งไก่อ๋อจ้อย
อิ่มนะ
จอยก็สิจักจอยบ่ มันบ่เป็นแต่เอานะเนาะเห็นว่านะก็ได้ เอาไปนะสองสามนาง
คนหมูกินยังคือคือกันกับโตเนี่ย
พุงใหญ่โพดจักอีดุน
โอ้เดี๋ยวนะขายดี้
โอ ย
เนาะ
ใหญ่ยังใหญ่มันใหญ่
ซาวบาทกินจนอิ่มได้นี่ก็ได้
กันนะกันหาขายง่ายแต่กันเฮ็ดอีหยัง
ใช่ใช่ง่าย
กันเฮ็ดทงสิบแล้วยังอยากได้สามทงเช้าอยู่อืม
โอ้แม่น
ชอบแล้วก็สิต่อสามทงหาสิบพี่น้อง ทงซาวบาทเนี่ย
เออบางคนก็จะโต กินข้าวก่อนจะได้กินหลายก็ได้ อืมอีกคนเนาะ
จอยเอ้ยกินข้าวจอย
สองสี่ห้าหก
เดี๋ยวผมเขาสอบด้วยใส่ตามไว้ ยำอ้าง มันห่อนเขาเขาเขาสอบ อืม รถบุขึ้นเฮือนบ่รถเขา
ได้สามสิบมัดทางสายนะพี่น้อง สองสี่ หก แปดได้เก้าถุงอันนี้ก็ได้
มาทำ
คนน่ะแซ่บข้าวโพดอันนี้นะ
เต็มหัวผักมันเป็นเขา
มักสนุกเลย
มันเหนียว
เนี่ยเต็มหมักกับโคตรหวานเลย
เหนียวออกหวาน
ผลน้ำกับโบตักนะคะ เสียบทุกอย่าง
สองสี่ห้าหก
สี่มันมาจับแก
เรียบเรียบร้อยพี่น้อง ฝากอุดหนุนในเด้อพี่น้องมื้ออื่นอยู่ตลาดนัดบ้านยายลุน
จ้าพบกันอยู่ตลาดนัดจ้า
มื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องจ้า พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้เนาะไปแล้วสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เริ่มต้นห้าบาทฮอดเก้าบาท
ทางบ่มีในนะงุ้มเขาใน
ห้าบาทสิบบาทเก้าบาทพี่น้องเอ้ย
งุ้มเขา ลักลี่ไว้
ไม่คือนั่นไว้ทำไมชา มันคือเช่าไว้เนี่ย
ชีนี่คือมันคือ เนาะหมวกลายนี่เนาะ
ห่วย
มันคือโว่ลายใช่แต่ตรงนี้นะ
ของหมอ